ลูกขา ถ้าเราเข้าใจว่าจิตจดจ่อได้ทีละอย่าง เราจะจดจ่อกับอะไร ชีวิตมนุษย์นั้น หรือชีวิตทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ เราต่างสรรหารายได้ที่ไม่มีเพดานจำกัด อยากมีรายได้เยอะๆ แต่เราไปจดจ่อกับอะไร ลูกๆลองกลับทบทวนชีวิตตัวเองว่าเราจดจ่อกับอะไร ถ้าเราจดจ่อกับรายได้ที่มีเพดานจำกัด เราลองมาเปลี่ยนกันไหม เช่นแม่จิ๊บก็เคยรับราชการครู ท่านผอ.สุนัยก็ทำงานชลประทาน เราก็ลองมาแค่ทำงานเสริมกับการขายประกันชีวิต ไปไปมามาเรารู้ว่าชีวิตจิตใจของเราจดจ่อกับสิ่งนี้ดีกว่า เพราะอะไร เพราะหนึ่งรายได้มากกว่า ผลประโยชน์ต่างๆก็มากกว่า นี่คือสิ่งที่แม่จิ๊บได้เผชิญและได้เจอมา อยากให้ลูกๆมาลองดูกับการขายประกันชีวิตว่า งานที่ไม่มีเพดานจำกัดเราควรจดจ่อไหม ดำรัสของพระพุทธเจ้าไม่เคยผิดนะคะ ถ้าเราไปจดจ่อกับงานที่มีเพดานจำกัดชีวิตเราจะดีแค่ไหน โอเคนะคะลูก เราลองมางานนี้ดู หากเราทำไม่ได้เราก็แค่ได้รู้จักกัน มันไม่ได้เปลืองเงินลงทุน มันไม่ได้เปลืองเวลามากมาย เพียงแค่เราเปิดมาฟังผอ.สุนัยที่แม่จิ๊บเคยบอกว่าท่านเป็นผู้มีประสบการณ์ในการสร้างคนที่สูงมาก ลองฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้แล้วฟังรายละเอียดต่างๆว่าเราควรจะสมัครเข้ามาในเพจนี้ไหม หนูดูใต้คลิปแล้วก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ในเพจและแม่จิ๊บจะส่งให้ท่านผอ.สุนัย หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันค่ะ